การจับลูกขนไก่ การจับลูกขนไก่ขณะทำการส่งลูกมีสองวิธีที่นิยมกันคือ หนึ่ง แบบทำมือเป็นรูปถ้วย ทำมือเป็นรูปถ้วย โดยใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ประคองลูกขนไก่บริเวณส่วนปลายของลูกขนไก่ นิ้วกลางแตะพยุงบริเวณก้านของลูกขนไก่ ตรงบริเวณเชือกที่มัดลูกขนไก่เส้นบน ลักษณะคล้ายการถือถ้วยน้ำ ใช้นิ้วเพียงสามนิ้วเท่านั้นในการจับลูกขนไก่ คือนิ้วหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลาง สอง แบบปากคีบมีสองวิธีคือ ใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ คีบบริเวณปลายขนไก่ ส่วนอีกสามนิ้วไม่ต้องจับลูกขนไก่เลย เพียงแต่ประคองไว้ ใช้นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ คีบเฉพาะบริเวณปลายขนไก่ ขนใดขนหนึ่งเอาไว้เท่านั้น ส่วนอีกสามนิ้วไม่ต้องจับส่วนใดหรือประคองลูกขนไก่ส่วนใดไว้เลย การจับลูกขนไก่ไม่ว่าแบบใดควรได้ทดลองจับดูให้เกิดความถนัดเฉพาะบุคคล ส่วนใหญ่ของผู้เล่นในการส่งลูกด้วยหน้ามือมักจะจับลูกขนไก่แบบแรก ส่วนการส่งลูกแบบหลังมือนิยมใช้การจับลูกขนไก่ในแบบที่สอง ข้อควรคำนึงในการจับลูกขนไก่คือ ควรระวังไม่ให้ลูกขนไก่ติดมือ อันเนื่องมาจากเหงื่อหรือกาวที่ใช้ทำลูกขนไก่ในขณะทำการส่งลูก